ดีจ้าทุกคนนี่CHIMERA_HoOh นะ วันนี้ก็กลับมากับ Love Live All Star เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไม่ได้เล่น เกมหรือทำคลิปเกี่ยวกับเกม เอ้ยทำคลิปเกี่ยวกับเกมถูก แต่ไม่ได้เล่นเกม ครั้งนี้ก็เป็น คลิปแนะนำ การ์ด ตัวละครใบไหนน่าใช้ที่สุดนั้นตั้งแต่ เกมเปิดมาจนถึงวันนี้ ไม่รวมถึงอัปเดตที่จะเข้ามา ครั้งหน้าๆนะ เดี๋ยวถ้ามันมีอัปเดตเปลี่ยนตาราง ตัวละคร เดี๋ยวเราจะมาทำ คลิปเพิ่มให้เป็น EP ถัดไป สำหรับคลิปนี้ก็เป็นตัวละครที่ควรใช้ ในตั้งแต่ วันนี้ เป็นต้นไป ถ้ามีอัปเดตแล้วตารางเปลี่ยนเดี๋ยวจะมาทำให้นะ ข้อมูลเอามาจากเพจนี้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อน เกมนี้ มีการ์ดอยู่3ประเภทคือ UR SR แล้วก็ R อันนี้เคยทำคลิป ไม่ได้สอนจัดทีมแล้ว เดี๋ยวทิ้งตัว I ไว้ให้ เข้าไปดูกันได้ และ UR มันแบ่งได้อีก3ประเภทคือ UR ธรรมดา UR Face แล้วก็ UR Party ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลของ 3 การ์ดนี้ 3 แบบของ การ์ด ก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้ เดี๋ยวมาทำให้ เพราะส่วนใหญ่คนเขาก็รู้กันแล้วอะ แต่ถ้าใครไม่รู้หรืออยาก จะรู้เพิ่ม คอมเมนต์ได้ เดี๋ยวมาทำให้ แล้วก็ passive ของตัวละคร พูดผิดสิ passive ของการ์ดอะส่วนมีอยู่3อย่างนะ คือ Appeal Stamina แล้วก็ Tactic นี่นะ อย่างที่บอกเราจะมา หา top 10 ของแต่ละสายกัน เราก็ติ๊กที่เราจะหาแค่ UR นะ SR ถามว่าใช้ได้ไหม เคยบอกไว้ในคลิปแล้ว คลิปเก่าๆแล้ว ก็เซิร์ฟเวอร์เอาทั้ง2เซิร์ฟไปเลย เพราะ2เซิร์ฟนี้มันอัปเดตเท่ากันแล้ว วันที่ออกไม่เอา เอา Appeal สูงสุดก่อนนะ ไป เราหากันเลย ใบแรก ชิซุคุ phase 2 apply ที่แปลงแล้ว 3,600ถ้าดูตรงนี้ก็มันก็จะเท่ากับมารู phase 2นะ ถ้ามันเท่ากันแล้วถามว่าทำไม ชิซุคุถึงเป็นอันดับ1เข้าไปดูที่ skill กัน skill อันนี้นะที่บอกอยู่ passive ตัวละคร อัพเต็ม 80 แต่ส่วนใหญ่เขาอัพขึ้น 84 กันหมดแล้วอะ อันนี้คือยังไม่ได้ปลดนะ ถ้าปลด5เลเวล skill มากสุดคือ นี่นะ อันนี้คือสำหรับพวก ตัว fest นะกับตัวปาร์ตี้ ถ้าตัวธรรมดามันจะแค่32หรือ30เนี่ย ประมาณนี้ โอกาสติด 33% มาดูที่ skill นี้ ปลด5เพิ่ม Appeal พื้นฐาน 15% จากของเดิมที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ skill นี้ อันนี้ skill ติดตัวตอนเปิดได้น้องๆให้เลย เพิ่มอัตราคิ ส่วนใหญ่เขาจะดูกันที่2 skill นี้ อันนี้มันเป็น skill เสริมเงื่อนไขมันโอกาสติดมัน ถ้าเป็นการ์ด fest มันจะติด 100% แต่โอกาสมันก็แค่เนี้ย ใช้การ์ดไปอื่นซับดีกว่า เราดูแค่2 skill นี้ Appeal 15% แต่ของตัวเองนะ เรามาดูของมารุ อันดับ2คือมารุนะ ถ้าเปิดได้ดีเลยมารุ phase 2 80ดูเท่ากันหมดเลย ปลด32เข้ากัน แต่ของมารุมันสีเหลืองอะดูยากยาก ปลด5เพิ่ม Appeal พื้นฐาน 7% ดูน้อยกว่าชิซุคุเมื่อกี้นะ แต่ มาอยู่ตรงนี้ ของชิซุคุมันเพิ่มแค่ของชิซุคุใบเดียว แต่ของมารุ ที่มีผลในทีมย่อยทั้งหมดก็คือคอลัมน์1คอลัมน์เลย ถามว่าชิซุคุกับ มารุตัวไหนน่าใช้กับกัน ถ้ามีตัวซับแล้วมารุ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ถ้าไม่มีใช้มารุดีกว่าชิซุคุ อันนี้โยปาร์ตี้1ใบที่3นะคือโยปาร์ตี้ มานานแล้วล่ะ ดู passive มากกับตัว fest อีก แต่ skill เท่ากันนะ up 5ของตัวเอง นี่ เรา ที่มันแตกต่างจากตัว fest ก็คือ มันบวกได้ถึงเลเวล7แต่ของ โยปาร์ตี้ เขาไปบวกแอป พิวกับ stamina ผลเกิดทุกคน ถามว่าเปิดได้ดีไหม สุดๆ อัพเต็ม5ไปเลยก็ได้ ใบต่อไปตัวที่4ใบที่4กอโต้ตีพูดปิด คานันเฟส1 อันนี้คือตัวที่ใช้อยู่ประจำนะ เท่ากันตัวเฟส นี่บวกแอป พิว 7% และบวกเทคนิค 3.5% ใช้ได้ เปิดใช้ได้ อันนี้น่าจะเป็น ตัวเฟส2อะ นี่นะเฟส2เพราะเฟส1จำได้ว่ามีอยู่ไม่ใช่ VO ค่า stamina น้อยไปหน่อย แต่ไม่เป็นสาย เพิ่ม voltage เป็นสาย buff voltage มากกว่า และ skill เพิ่ม apply สายเดียวกัน เป็นตัว buff ได้ buff ให้มารุหรือ buff ให้ ชิสคุเมื่อกี้ได้ เนี่ยนะ buff กัน skill จะพุ่งมากเลย ค่า apply มันจะพุ่ง อันนี้เป็นการ์ดธรรมดานะ แต่อยู่อันดับ6เลยอะของคานันนะ เรามาดูกันดีกว่า เพราะ เรายังเปิดไม่ได้ไปนี้ เราเลยไม่รู้ว่า skill มันดีแค่ไหน แค่เปิดมาก็ว้าวแล้ว 30% บวก apply ตัวเองได้ 45% โกงสุดๆเลย โกงกับปาร์ตี้ เอ๊ะแป๊บนึงนะ ไม่ใช่ปาร์ตี้เนี่ยทำไมบวกสูงจังอะ โอ้ย ไปหาใช้มั่งดีกว่า คานันตัวนี้ใบที่6หาเปิดให้ได้ ดีสุดๆเลยใช่ไหมดีมากเลย แต่ค่า passive มันน้อยกับตัวเฟกกับตัวปาร์ตี้ ประมาณ 10% เลย อันนี้มารุ ไม่ใช่ตัวเฟสนะ ตัวธรรมดา มารุ สาย buff เพิ่มถึง 6% แต่ทุกเป้าหมาย Apply ใช้ได้ แต่ว่าเปิดไม่ได้ ใช้ตัวอื่นได้ไหม ได้ แต่ ถ้าเปิดได้ก็ใช้ตัวนี้ดีกว่า มันเพิ่ม Apply สูงอยู่ Apply กับ Appeal จะเรียกสลับอยู่กันอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ ให้อยู่อย่างเงี้ยแหละ ไม่ต้องห่วง อันนี้เพิ่มค่า voltage ในครั้งถัดไป 40 ไอ้ค่านี้ ถามว่าแสดงผล สูงขนาดนั้นไหมค่า voltage ครั้งถัดไปอ่ะ ยังไม่เห็นผลเท่าไหร่แต่ 40% ถือว่าสูงนะ เกือบครึ่งของ skill เลย แถมมีเพิ่ม apply ให้ทั้งทีมด้วย อ๋อโนโซมิตัวที่ 8ละตัวที่ 9 มากิใบนี้ แป๊บนึงนะ ไม่ใช่ตัวปาร์ตี้นะ ไม่ใช่ตัว phase ด้วย เป็นตัว buff double cri cri rate แล้วก็ cri ตัวเอง ไม่ใช่ดิ ทีมย่อยเดียวกัน ถ้าสายอยากให้ติด cri บ่อยๆ แล้วก็มี passive ที่ ส่งผลกับ cri ถามว่า cri มีโอกาสติดแล้วมันดีขนาดไหน ก็คะแนนมันจะนิ่ง ใบนี้ ใบที่มาแรกๆของใบ phase เลย เซสนะ phase 1ยังใช้ได้อยู่ ไม่มีอะไรมาก คล้ายๆกับข้างบนใช้ได้ นี่คือ top 10 ของ สาย Appeal นะ เรามาดูสาย stamina อันนี้คานันขึ้นเลย คานัน phase 2ใบแรกอันดับ1 heal ถึง 40% แล้วก็เพิ่ม stamina พื้นฐานในทีมย่อยเดียวกันถึง 7% และมีโอกาส ลดความเสียหาย ลด damage อะจากการ กดตัวโน้ตเวลากดตัวโน้ตมีความเสียหายนะ แต่มันจะลดลง 3 ตัวโน้ต เกิดตอนสลับทีม ถ้า เห็นไอ้ตัวเห็น buff ที่มันลดเลือดอะสลับไปใช้ ทีมที่มีคานัน phase ได้ แล้วมันก็จะ ลดไอ้ความเสียหายของ stamina buff ลดความเสียหายจะลดลงเกินครึ่งเลย มากิ phase 1 stamina สูงปี๊ดเลย สายนี้จะไม่มี appeal นะ จะไปเน้นที่ stamina กับเทคนิค ลดความเสียหาย 10 ตัวโน้ต 15% และแถมมีเพิ่ม stamina ให้ทีมย่อยเดียวกัน ตัวนี้ สาย stamina มันเอาไว้ใช้สำหรับกับเพลงที่มี debuff ลด ตอนโดนตัวโน้ต เยอะ ชิซุคุ phase 2ไหมใช่ phase 2อันนี้ ชิซุคุ phase 1สิ phase 2พูดไปแล้ว สาย stamina อันนี้เพิ่ม heal เพิ่ม shield ถามว่ามันดีไหมมันก็เหมือน มันก็คือเลือดเทียม ที่อยู่ข้างๆเลือดจริง มันจะเพิ่มตามแอป เพิ่มตาม stamina ของตัวเอง ก็เหมือนมันก็คือเด้งเลือดอะแต่มันเป็นเลือดเทียม ถามว่าถ้าโดน debuff มันก็จะไปลดเลือดนั้นก่อน ไว้ใช้สำหรับทีมที่ มี challenge ที่ หมด challenge นี้จะลดเลือด 10,000 อย่างเงี้ย หรือ 1,000 หรือ 5,000 อย่างเงี้ยมันจะรอด ถ้าเลือดเรามีแค่ 5,000 นะมันจะไปหักเลือดเทียมเพิ่มด้วย ถ้าเลือดเทียมเราเพิ่มมาสัก ประมาณอีกสักมุมอีก 5,000 อย่างเงี้ยมันก็เป็น 10,000 ก็หักเหลือครึ่งหนึ่ง มันก็เหมือนไม่ได้หักเลือดเราจริงๆ อันนี้น่าจะเป็น ฮานามารุ phase 2ปะ เราที่มันดูที่ใช่ 540ก็คือ phase 2 phase 1เป็นตัว buff ทีม ยังน้อยกว่าคานันอยู่แต่ของ อันนี้ไว้ช่วยตอนเปลี่ยนโดนตัว debuff ความเสียหาย สูงๆได้เลยแต่ได้แค่ครั้งเดียว รูบี้ phase 1อยากได้มาก น้องไม่มาหาสักที รูบี้ สาย heal 40 stamina สายเดียวกัน 2.5 เงื่อนไข ลด 5% ก่อนที่จะเข้า Apply Challenge เงื่อนไขมีโอกาส 50% ครึ่งครึ่ง ไม่สน น้องน่ารัก อันนี้ phase ที่ปาร์ตี้ phase 2ไม่สิ อันนี้ phase 1ถ้าพูดผิดอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะ บางทีก็จำสลับกัน บางตัวละครยังไม่ได้ก็เลยจำสลับ ก็ อันนี้ skill มันคล้ายๆกันหมดเรามาดูที่ skill ติดตัวกัน ดีไหมดีสุดๆใบที่9นะใบที่10ก็คือ <laughs> ชิโอริ phase 2สำหรับชิโอริไม่มีอะไรพูดมากออกยากมากๆถึงจะ stam ถึงจะมีค่าอะไรสูงก็ตามนะออกยากมากถ้าหาก stamina เราเหลือ0อันนี้เป็น buff heal นะ โอกาสมากกว่าของมาริ สูงมาก ของเทคติก จะให้พูดยังไงอะ มีโอกาสติดอะแต่ ไม่รู้มันไปเพิ่มค่าตรงไหน มากสุดอะ เนี่ยโอกาสเกิดค่าพิเศษอะ ของสายเทคติกมันจะเป็นสาย buff skill ให้เพื่อนติดง่าย โอกาสเกิดค่าพิเศษ 5% 5 ตัวโน้ตก็ตอนที่ ติด skill นี้โอกาสที่เพื่อนจะ heal หรือเพื่อนจะได้ ถ้า apply เพิ่มมันก็สูง แต่ถามว่า ดีไหมก็เป็นทีม buff ได้อะ เป็น buff สาย heal อะอันนั้นจะดีสุด ถ้าเลือดเราน้อยมันจะเด้ง heal ขึ้นมา อันนี้ขอไม่พูดแล้วกันเทคนิค มีโอกาสน้อยอ่ะส่วนใหญ่เขาไปใช้พวก สาย buff กันหมดอ่ะ เทคนิคส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นอัพกัน ก็หมดไปแล้วสำหรับ การที่จะแนะนำในครั้งนี้ก็ถ้ามีอัปเดต มาเราจะมาทำคลิปกันใหม่ ก็ ดูตลอดนะเกมเนี้ยทำเรื่อยๆ ถามว่าเกมอื่นทำไหมก็ที่ไม่ค่อยลงคลิปก็ไปเล่นเกมอื่นนี่แหละ หลอกเล่นหลอกเล่น เดี๋ยวจะทำคลิปลงใหม่เพิ่มขึ้นอีก แต่ช่วงนี้มันติดอะไรนิดหน่อยก็ ไม่อยากบ่นเยอะละ ก็ บายดี